เพราะไม่มีใครเล่าเรื่องราวของประเทศไทยได้ดีเท่าคนไทย ไทย PBS จึงสร้างสรรค์สุดยอดสารคดีชั้นเยี่ยมฝีมือคนไทย ด้วยความตั้งใจในการผลิตผลงานเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างต่อเนื่อง การันตีด้วยรางวัลจากสถาบันอันทรงเกียรติ สารคดีไทย PBS เป็นมากกว่าความบันเทิง คือ การบรรเทาความทุกข์ร้อน คือ การสร้างความเข้าใจและเรียนรู้ คือ การเปิดโลกเปิดมุมมองและสะท้อนความหลากหลาย ปี 2567 ไทย PBS มุ่งมั่นสร้างสรรค์สารคดีชั้นเยี่ยมฝีมือคนไทย พิถีพิถันมากขึ้นกับการถ่ายทำเพื่อให้ได้สัมผัสความอัศจรรย์ความสวยงามและธรรมชาติอันน่าทึ่งของเมืองไทย เปิดประสบการณ์การเดินทางครั้งใหม่ เข้าใจมิตรภาพต่างสายพันธุ์ ปลูกจิตสำนึกให้เห็นความสำคัญของธรรมชาติและสัตว์ป่าเพื่อดูแลรักษาสร้างสมดุลทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เจาะลึกมากขึ้นชวนตั้งคำถามสะท้อนปัญหาสร้างความเข้าใจเรื่องราวของมนุษย์และสิ่งต่างๆรอบตัวเราเพื่อหาทางออกร่วมกัน ภาคภูมิใจมากขึ้นกับคุณค่าวัฒนธรรมไทย สืบสานศิลปะประเพณี ไขปริศนาตำนานเรื่องเล่าความเชื่ออันเป็นเสน่ห์ของความเป็นไทย เต็มอิ่มด้วยคุณภาพให้คุณค่าที่แตกต่าง ยกระดับสารคดีไทยสู่ระดับสากล สารคดีไทย PBS เป็นมากกว่าความบันเทิง